แล้วไงจู่ๆมีบันไดลงตรงนี้เลเนี่ยตรงนี้เป็นทางเข้าคิดไปเท่านั้นแหละอะข้างหน้ามีกระโหลกเต็มไปหมดเลยอะเโอ้ยเอ๊ะเซอร์เบลอสเลยไปอยู่ในนรกยังจะปลอดภัยสักกว่าเน่น่ารักจริงเลยนะไอ้นี่จะมาหาเรื่องใช่ไหมเนี่ย โคตรดีจริงๆอร่อยปั้นเนี้ยอะไรจะฟัดแล้วอย่างนั้นล่ะจะว่าไปพอโดนต้อนเข้าหมูปุ๊บก็ฮึดปั๊บเลยนะนั่นสิ เดี enfin ๋ยวฉันเองเดี๋ยวอย่าเพิ่งฉันจะทำให้มันเชื่องเอง้าหรือไงะห็จะดูเหมือนหมาแต่นี่มันหมาตัววายร้ายเลยนะนายมันก็เหมือนเหมือนกันแหละมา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 ม่มาขอมือขอมือขอมือพูดยังไม่ทันจะขาดคำเลยดูสิเอาละนะเอาละเอาละเป็นเด็กดีนะ โอเคโอเคทีนี้ก็ค่อยๆอ้าปากช้าๆนะดีมากเรียบร้อยเชื่องและไม่ใช่แล้วเข้ามาปุ๊บก็มีอะไรเจ๋งๆออกมาต้อนรับทันทีเกาะนี้ท่าทางน่าสนุกแฮะ